สวัสดีค่ะ LOOKNAM Ribbon Art นะคะ วันนี้พาทุกคนมาทำยีราฟค่ะ ยีราฟเป็นแนวการ์ตูนแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวหมุนให้ดูนะ มีหางด้วยเห็นไหมคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นสีน้ำตาล อันนี้ลองเขียนลายทั้งตัวนะ โอเค น่ารักแบบนี้นะคะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ เบอร์สองแบ่งครึ่ง หกเส้นนะคะ ความยาวเส้นละ สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราใช้หกเส้น วันนี้ใช้เยอะหน่อยนะ อ่ะ เริ่มเลย เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่ง วันนี้ทำฐานหกนะคะ ต่อไปเส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ คล้องเส้นที่สาม เฉียงขึ้นแบบนี้นะคะ มันจะเยอะนิดนึง ต่อไปเส้นที่ห้าค่ะ คล้องเส้นที่สี่ แบบนี้นะคะ ไปเส้นที่หกค่ะ เราเอาก้นมันนะคะ เข้าในช่องที่หนึ่ง แล้วก็เอา แล้วก็กางออก เอาเส้นที่ห้าขึ้นมา แบบนี้ จะได้แบบนี้นะคะ อ่า กว้างๆแบบนี้ เราค่อยดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เอาพอให้มันเป็นรูปทรงก็พอ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ อ่า ประมาณนี้ เมื่อได้ฐานหกแล้วนะคะ ต่อไปเป็นฐานสิบสองค่ะ เส้นจะเยอะมากๆนะ เริ่มจากเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ อ่ะ เส้นบนนะคะ เฉียงแบบนี้ นะคะ ต่อไปเส้นทางขวาค่ะ พับแล้วก็เฉียงให้เข้ากึ่งกลางนะคะ ถัดไปเรื่อยๆค่ะ เส้นต่อไปก็ เส้นบนเส้นต่อไปนะคะ เฉียง เข้ากึ่งกลางนี้ ต่อไปเส้นต่อไปค่ะ อันนี้แค่ฐานนะคะเนี่ย พับเฉียงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ดูดูตามคลิปไปเลยนะ พับเฉียง อ่า เหลือคู่สุดท้ายแล้วเห็นไหมคะ เส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงนี้เพื่อล็อกนะคะ โอเค ก็จะได้สิบสองเส้นนะคะ เส้นจะเยอะมากๆ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราจับมาทั้งหมดหกเส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ จับให้อยู่ในมือหกเส้น เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เส้นที่หนึ่งนี้ก็ลง แล้วก็เส้นต่อไปเราขึ้นมาทับไปเลย เส้นในสุดลงค่ะเส้นต่อไปซ้อนขึ้นมาทับ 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 เส้นต่อไปเส้นในสุดลง เส้นต่อไปซ้อนขึ้นมาทับวนจนครบนะคะ เส้นในสุดลงเส้นต่อไปซ้อนขึ้นมาทับ โอเคก็จะอยู่ในมือหกเส้นเหมือนเดิมนะคะ เราทิ้งเส้นในสุดลงไป แล้วเส้นในเส้นถัดไปนะคะจับสอดเข้าช่องนี้เลยค่ะ ช่องที่หนึ่งนี้นะ ปึ๊บ ต่อไปเส้นในเส้นถัดไป ออกช่องที่สองเลยค่ะ ปึ๊บ เส้นในเส้นต่อไปนะคะ เข้าทางเดียวกันค่ะแล้วเบี่ยงให้ออกในช่องถัดไปเลย แบบนี้ ต่อไปนะคะเส้นต่อไปจับปลายแล้วก็สอดให้ออกในช่องถัดไปแบบนี้ เส้นสุดท้ายค่ะจับปลายแล้วก็สอด ให้ออกช่องถัดไป ช่องจะพอดีกันนะคะพอดีจำนวนเส้นเลย ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเรานิ้วชี้นะคะยัดเข้าไปในช่อง และหันตะแคงข้างออกมาแบบนี้ แล้วก็สานขัดขึ้นไปค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็ไปมุดหนึ่งเส้นแบบนี้ เหมือนสานสับปะรดอะค่ะ ข้ามหนึ่งสอดหนึ่ง วนไปเลยค่ะข้ามหนึ่งสอดหนึ่ง ข้ามหนึ่งสอดหนึ่งอ่าใช้นิ้วชี้ช่วยดันได้นะคะ ทำจนครบสิบสองเส้นนะคะ โอเค สานสอดแค่ชั้นเดียวพอนะคะจากนั้นก็ไล่ดึงริบบิ้นค่ะ ค่อยๆดึงไปนะคะให้มันกลมๆเสมอแต่ไม่ต้องแน่นมากนะคะเอาเอาแบบพอดีพอดี โอเค อ่ะด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปค่ะ ตรงนี้เรามาเก็บกันนะคะ จับริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะแล้วนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะแค่สี่นะคะแล้วเส้นที่เราจับพาดลงไป เส้นต่อไปค่ะจับมาหนึ่งเส้นแล้วนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ข้ามสี่ตลอดเลยนะคะ เส้นต่อไปก็ข้ามสี่ ข้ามสี่ค่ะมันจะแบนๆหน่อยนะ ข้ามสี่ ข้ามสี่ ข้ามสี่แล้วก็ข้ามสี่ค่ะก็จะเหลือสี่เส้นสุดท้ายเห็นไหมคะ เส้นต่อไปสอดเข้าช่องนี้เลย เหมือนส้มทุกอย่างค่ะแค่เส้นมันเพิ่มมาเยอะขึ้นนะคะ เส้นต่อไปค่ะเข้าทางเดียวกันแล้วเบี่ยงให้ออกในช่องที่สอง เส้นต่อไปค่ะเข้าทางเดียวกันเบี่ยงให้ออกในช่องที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะเข้าทางเดียวกันแล้วเบี่ยงให้ออกในช่องที่สี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะขั้นตอนนี้ให้ดึงเล็กน้อยนะคะไม่ต้องดึงแน่นมากค่ะดึงเบาๆมือเลย ถ้าดึงแรงมากตรงนี้ก็จะเบี้ยวนะ เสร็จแล้วค่ะสอดเก็บริบบิ้น ทั้งหมดเลย อ่าสอดตามแนวไปเลยค่ะ ตรงนี้เป็นช่องไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราดึงอีกนิดนึง สอดเก็บเสร็จแล้วนะคะตรงนี้ให้ดึงเบาๆอีกนิดนึงค่ะเพื่อให้ช่องที่เป็นรูๆตรงนี้ค่ะมันเล็กลง ดึงแบบเบามือนะคะไม่ต้องแรงเลยแบบถ้าแรงนี่หัวตรงนี้มันจะเบี้ยวเลยนะคะ ค่อยๆไล่ไปค่ะ อ่ะโอเคได้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็สอดเก็บเลยค่ะ ตามแนวริบบิ้นเห็นไหมคะตามแนวสอดเก็บไปเลยค่ะ สอดเก็บนี้เพื่อความแน่นของหัวมันนะคะให้แน่นอีกชั้นหนึ่ง โอเค เสร็จแล้ว ด้านข้างค่ะสอดเก็บอีกชั้นหนึ่งค่ะ หัวอาริบบิ้นทำการ์ตูนนี้นะคะใช้แนะนำให้ใช้เป็นริบบิ้นเนื้อแข็งๆนะคะ หัวจะกลมสวยมากเป็นเนื้อทรายริบบิ้นแข็งหน่อยก็ดีนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ตัดริบบิ้นออกได้เลยค่ะ ได้หัวมาแล้วนะคะ ส่วนเศษอันนี้เก็บไว้สองชิ้นนะคะ ไว้ทำแขน นอกนั้นก็ทิ้งได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแต่งหัวให้เสร็จเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปทำตัวกันทีเดียวเนาะ หัวก็จะประกอบไปด้วย หูกับเขานะคะ เดี๋ยวทำหูก่อนนะ หูตรงข้างในนะคะ ใช้ริบบิ้น ที ดับเบิลยู ค่ะ สีครีมนะคะ ตัดมาประมาณสามเซน สามเซนพับทบครึ่งค่ะ แล้วก็ตัดออกนิดนึง เพราะว่าหูยีราฟนี่มันจะเล็กมากนะคะ แล้วก็ตัดตัดเป็นรูป รีรีนะคะ ส่วนปลายหูนี่มนๆหน่อยนะคะ กางออกมาจะเป็นแบบนี้ แล้วใช้กาววันนี้แนะนำให้ใช้กาว บี เจ็ดพัน นะคะ วันก่อนบอก บี เจ็ดร้อย ตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง ทากาวแล้วแปะบนริบบิ้นนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็ตัดขอบแบ่งเป็นสองชิ้นนะคะ แล้วก็นี่เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ พับค่ะ พับให้เป็นรอย แล้วก็ทำเป็นหู แบบนี้สองข้าง ปึ๊บ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทากาวด้วยอันนี้ ทากาวนะคะ แล้วก็กดไว้สักพักหนึ่งนะคะ แป๊บนึงค่ะ กาวก็จะแน่นนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ชิ้นจิ๋วมาก ประมาณนี้นะคะ ส่วนหน้าตรงนี้นะคะ ก็ใช้ริบบิ้นตัวเดิมค่ะ ตัดประมาณสองเซนนะคะ จริงๆขนาดตรงนี้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวตัดให้ดูก่อนนะ จริงๆใครจะใช้สติกเกอร์ก็ได้นะคะ ตัดเป็นรูปโค้งแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยโค้งอีกทีนึง เป็นแบบเนี้ย นะคะหนึ่งชิ้น เสร็จแล้วก็มาประกอบนะคะ เล็งตำแหน่งดีๆนะคะ ติดไปเลย หูให้ในตรงกลางค่ะ นับไปหนึ่ง สอง แล้วติดในแถบที่สามตรงนี้ นะคะ นับไปหนึ่ง สอง แล้วติดบนอันที่สามนี้ปุ๊บ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นก็ติด อะไรอะตรงนี้ที่ปากมันอะ <laughs> ทากาวแล้วก็แปะลงไปเลยค่ะ ให้กึ่งกลางเนาะ จากนั้นตรงเขาค่ะ ใช้หลอด สามจุดห้า มิลนะคะ ตัดประมาณ สอง มิลถึง สาม มิลแค่นั้นเองนะคะ สั้นๆเล็กๆ ชิ้นนิดเดียวนะคะ สองถึงสาม มิลแค่นั้น จากนั้นใช้กาว แล้วแปะลงบนหู แบบนี้นะคะ ต่อไปติดตาก่อน ใช้ตากลิ้งขนาด แปด มิลนะคะ อันนี้จะติดด้วยปืนกาวนะคะ แน่นกว่า ปึ๊บ ต่อไปนะคะ ทากาวบนหลอดเนี่ยค่ะ ที่เราทำเขามานะคะ เราใช้ลูกปัด ห้า มิลค่ะ วิธีทำนะคะ ไม้เสียบลูกชิ้น ปึ๊บ แล้วก็วางบนเขาค่ะ ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาวาดปากทีหลังเนาะ เอาต่อไปมาทำตัวก่อน ตัวเราจะใช้ ริบบิ้น อ่า เบอร์สองแบ่ง เจ็ดจุดห้า ค่ะ สี่เส้น ทำฐานสี่ปกติเลยนะคะ ฐานสี่เสร็จแล้วจะไปฐานแปดนะคะ ฐานตัวนี้จะเหมือนแบบ ทั่วไปนะคะ ขออนุญาตเร็วไปเลย ต่อไปค่ะ เริ่มจากจับห้าเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าค่ะ เมื่อได้ห้าแล้ว เส้นในสุดลงค่ะ เส้นต่อไปขึ้นมาทับ เส้นในสุดลง เส้นต่อไปขึ้นมาทับ เส้นในสุดลง เส้นต่อไปขึ้นมาทับ ก็จะเหลือในมือห้าเส้น เส้นในสุดเราปล่อยทิ้ง เส้นต่อไปจับสอดเข้าช่องที่หนึ่งเลยค่ะ เส้นในเส้นต่อไปเข้าทางเดียวกัน และเบี่ยงให้ออกในช่องที่สอง เส้นต่อไปเข้าช่องเดียวกัน เบี่ยงให้ออกในช่องที่สาม เส้นสุดท้ายเข้าทางเดียวกันนะคะ แล้วเบี่ยงให้ออกในช่องที่สี่นี่ มันก็จะตูมๆหน่อยนะคะ แหลมๆหน่อย ให้ใส่เหรียญในขั้นตอนนี้เลยค่ะ อ่ะใส่เสร็จแล้วเราค่อยดึงให้กระชับ เมื่อได้แบบนี้แล้วพลิกกลับค่ะ เก็บแบบส้มค่ะ คือจับมาหนึ่งเส้นแล้วก็นับไปสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วเส้นที่จับพาดลงไป ข้ามสามนะคะ ก็คือจับหนึ่ง จับมาหนึ่งเส้น นับไปหนึ่ง สอง สาม ข้ามสามตลอดเลยนะคะ ข้ามสาม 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 เก็บแบบส้มเนาะจะง่าย เสร็จแล้วนะคะ เหลืออยู่สามเส้น เราเส้นต่อไปค่ะ สอดเข้านี่ เส้นต่อไปค่ะ เข้าทางเดียวกัน เบี่ยงให้ออกในช่องที่สอง เส้นสุดท้าย เข้าทางเดียวกันค่ะ เบี่ยงให้ออกในช่องที่สาม ด้านนี้จะเป็นลูกส้ม ด้านนี้จะเป็นหัวหมู ให้เราจับมาหนึ่งเส้นนะคะ บิดโค้งแบบนี้ โค้งแล้วใช่ไหมคะ จับปลาย สอด หน้า นับไปหนึ่ง สอง สาม เมื่อได้สามนะคะ แล้วก็จับปลายสอดเข้าไป งงไหมคะ เอาใหม่เนาะ จับมาหนึ่งเส้น บิดโค้งแบบนี้ จับปลายแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วปลายเส้นสอดเข้าช่องที่สามอันนี้ เส้นต่อไปก็จับปลายโค้ง สอด หนึ่ง สอง สาม หน้าเส้นเนี่ยนะ ถัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จับปลายโค้ง สอด นับไปสามแล้วก็สอดนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะจนครบ เหมือนเราทำอะไรอะ คล้ายๆสตรอเบอรี่อะค่ะ วนไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับสอดเก็บริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเค สอดเก็บเสร็จแล้วนะคะเราจะเว้นไว้หนึ่งเส้นนะคะไว้ทำหาง นอกนั้นก็ตัดออกได้หมดเลยค่ะ โอเค อันนี้ก็เก็บไว้สองชิ้นนะคะไว้ทำขา นอกนั้นก็ทิ้งนะคะ มาตัดหางค่ะหางยีราฟนี่คือตัดแบบในนี้เลยนะคะ หรือใครจะตัดทีหลังแล้วมาแปะตอนหลังก็ได้นะคะทำหางแล้วมาแปะตอนหลังก็ได้ค่ะ อันนี้แบบเดี๋ยวว่าขี้เกียจแปะนะคะตัดไปเลย โอเค ได้หางแล้วก็ กรีดขีดให้โค้งหน่อย เสร็จแล้วนะคะหาง ต่อไปทำหน้าท้องนะคะใช้ริบบิ้นประมาณสองเซน ตัดโค้งค่ะ รายละเอียดจะเยอะนิดนึงเนาะ ได้แบบนี้นะคะ ทากาวค่ะ หางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เล็งหางกับหน้าท้องให้ตรงกัน แล้วก็แปะลงไปเลย ต่อไปก็ใช้ปืนกาว แต้มกาวไปทีละนิดนะคะ โอเค เล็งหัวกับตัวนะคะ แล้วก็ติดเข้าไปเลย ให้หน้ายีราฟเชิดขึ้นหน่อยๆนะคะ ด้านข้างมันจะเชิดขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เชิดขึ้นนิดนึงค่ะ ต่อไปมาทำขาแล้วก็แขนค่ะ ขาก็จะใช้กาวสองหน้า ตัดแบ่งครึ่ง ทำเหมือนปากเป็ดค่ะ แปะกาวสองหน้าแล้วก็บิดเป็นกรวย แบบนี้ บิดเป็นกรวย แบบนี้ ได้ ได้แบบนี้แล้วก็บีบตรงปลายให้แบนนะคะ แล้วใช้กรรไกรตัดโค้งเลยค่ะ ทำเหมือนปากเป็ดทุกอย่างเลยค่ะอ่า จะได้แบบนี้ มองเห็นไหม ทำสองชิ้นนะ ส่วนแขนนี่ธรรมดามากเลยค่ะ แค่ตัดให้เป็นโค้ง แล้วก็โค้ง แค่นี้เองค่ะแขน รีดปลายหน่อยค่ะ ให้โค้งๆอันนี้คือแขนเนาะ วิการวิธีการติดขานะคะ จะติดยังไงก็ได้ จะให้ยืนแบบนี้ก็ได้นะคะ ลองก่อนเนาะ ยืนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะขึ้นมา เนี่ยแบบนี้ก็ได้ ให้เหมือนแบบว่ายีราฟกำลังนั่งอยู่ อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยววันนี้จะติดแบบนี้นะคะ ใช้ปืนกาว แล้วก็แปะลงตำแหน่งหน้าท้องตรงนี้ เบี่ยงขานิดนึง อ่า ประมาณนี้ ประมาณแบบว่านั่งอยู่แล้วมันยกขาอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนแขนจะใช้กาวอันนี้ ทาแล้วก็แปะลงไปเลย แปะตรงคอนะคะ แล้วก็ ให้แขนโผล่มาประมาณ นิดหนึ่งนะคะ อ่ะโผล่มาประมาณนี้ เล็งองศาดีๆนะคะ มานี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ อีกฝั่งทากาวเสร็จแล้ว เห็นช่องไหมคะ ยัดแขนเข้าไปเลย อ่ะ แล้วก็ จัดสองข้างให้เท่ากัน แบบนี้ แล้วกดไปสักพักนะคะ ให้กาวแห้งเซ็ตตัว ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นการแต่งหน้านะคะ ใช้ปากกา ซี ดี Paint แล้วก็ปากกาไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวจะลองวาดหน้าก่อน วาดจมูกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ปากค่ะ แบบนี้ ต่อด้วยปากกาไฮไลท์นะคะ ทำแก้มเรื่อยๆเรื่อยๆ แบบนี้ ต่อไปใช้ปากกา อันนี้ที่เขาไว้เขียนกระจกอะค่ะ เขียนป้าย เขียนอะไรพวกนี้ค่ะ ก่อนจะใช้ปากกานี้ให้วอร์มก่อนนะคะ อ่ะ โอเค วอร์มแล้วเราก็มา ทำลวดลายยีราฟนะคะ อันนี้แล้วแต่ใครจะวาดเป็นแบบไหนนะคะ ได้หมดเลย เราทำให้เป็น เล็บนิ้วเป็นมือจะได้ สักสามจุดติดกัน ทั้งสองข้างเลยนะคะ เนี่ย เรียบร้อย เราจะระบาย อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ทั้งหมดเลยก็ได้ หรือแล้วแต่นะคะ จะไม่ระบายก็ได้ แล้วแต่เลย แล้วแต่ชอบ แล้วแต่สะดวก เสร็จแล้วค่ะ ยาวหน่อยนะคะ แบบละเอียดเลย ทำตามได้ทุกขั้นตอนนะคะ แล้วแบบนี้ก็จะ อ่า ส่วนแบบมังกรเลยเงี้ยค่ะ ทำหัวแบบนี้ค่ะ แตกต่างกันตรงตกแต่งมีปีกมีหางนะคะ มีเขา ก็ไปดัดแปลงเอานะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งในคลิปมังกรนะคะ แล้วก็แบบสัตว์ตัวอื่นๆนะคะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ คอมเมนต์ด้วยจะดีมากเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ